บรรยากาศยามเช้านะครับที่ ย่านสถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้มีการโรยหินอีกแน่นอนนะครับ ที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ เดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ไปรับชมนะครับ บรรยากาศรอบสถานีบ้านโป่งนะครับ นี่ก็เป็นถนนนะครับที่เลียบทางรถไฟนะครับ บริเวณหน้าสถานีบ้านโป่งนะครับ เราจะเห็นว่ามีเครื่องจักรนะครับ เตรียม ที่จะมา ทำงานนะครับ ที่ย่านสถานีบ้านโป่ง เราจะเห็นว่ามีผู้โดยสารนะครับมาคอย ใช้บริการนะครับ รถไฟกัน แต่เช้านะครับ เดี๋ยวไป ชมบริเวณจุดตัดนะครับ ทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งกันนะครับ แล้วเดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนๆวนไปที่ จุดตัดทางด้านใต้นะครับ แล้วก็มาจบที่เจ้ารถจักร DD51 นะครับ1137นะครับขบวนบรรทุกหินนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ โดยรอบสถานีนะครับ ก็ในเขตเทศบาลก็มีจุดตัด2แห่งนะครับ มีสะพานเกือกม้า2แห่งเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นจุดตัด ทางด้านเหนือนะครับของ สถานีบ้านโป่งนะครับ นี่เป็นถนนรอบสถานีรถไฟนะครับบ้านโป่ง ถนนเส้นนี้เป็นถนนด้านหลังสถานี บ้านโป่งนะครับ ก็จะวนกันไป ที่สถานีบ้านโป่งนะครับหลังเก่า ก็ผ่านหลังเก่ามานะครับ ก็จะเป็น สถานีหลังใหม่นะครับ อนาคตต้องใช้สถานีหลังนี้นะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศ โดยรอบ อันนี้ก็เป็นบ้านพักนะครับ บรรยากาศโดยรอบสถานีบ้านโป่งนะครับ ขบวนบรรทุกหินก็อยู่ จอดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมจุดตัดทางด้านใต้มั่งนะครับ เนี่ย ร้านผลไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ส่วนใหญ่โรงเรียนต่างๆนะครับ ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งกับ ฝั่งตลาดนะครับ นี่ก็ข้าม จุดตัดทางด้านใต้ของสถานีบ้านโป่งแล้วนะครับ นี่ก็เป็นโรงเรียนประจำอำเภอนะครับ โรงเรียนรัตนราชบำรุงนะครับ โรงเรียนประจำอำเภอบ้านโป่ง นี่นะครับก็พาเพื่อนๆขับรถโดยรอบนะครับเราก็ถ่ายบรรยากาศของสถานีบ้านโป่งให้ชมกันยามเช้านะครับ จบที่เจ้า DD51 1137นะครับขบวนบรรทุกหินนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ